สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าโหรวันชัยทำนายอสุรินทราหูจากชั้น สิบสี่ มีแนวโน้มโคจรตกมาสู่พื้นดินแห่งมนุษย์ เนื้อหาใจความนะครับนายวันชัยสอนสิริซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับ โดย มีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ อสุรินทราหูมาแล้วครับราหูใกล้จะย้ายก็จะมีแรงกระแทกไปที่รัฐบาลแล้วก็พรรคแกนนำบ้างเป็นธรรมดาแล้วครับ จากดาวหางดาวตกฟาดหัวฟาดหางออกฤทธิ์ออกเดชให้เห็นกัน แต่ก็จะหมดเรี่ยวแรงไปในที่สุดเพราะว่าอสุรินทราหูจากชั้น สิบสี่เนี่ยมีแนวโน้มที่จะโคจรมาสู่พื้นดินแห่งมนุษย์หลังจากวันที่ สิบสาม ตุลาคมขยับเขยื้อนเคลื่อนไปถึง สิบเจ็ด ตุลาคม จะมีฤทธิ์มีเดชสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นปราบอริราชศัตรูไปได้ราบคาบด้วยอสุรินทราหู ตามตำราท่านว่า อสุนทราหูเนี่ยเป็นผู้รับใช้สนองพระเดชพระคุณองค์พระนารายณ์และก็พระพรหม ยิ่งมาเจอดวงอาทิตย์จะมีพลังอำนาจก่อให้เกิดความสงบสยบการเคลื่อนไหวแห่งดาวทุกดวงแม้แต่ก้าวไกลก็จะไปไม่ถึงด้วยอิทธิฤทธิ์ของอสุรินทราหูนี่แหละครับ การโคจรมาในครั้งนี้เนี่ยไม่เหมือนกับทุกๆครั้งนะครับ จะเป็นการแสดงพลังแห่งฤทธิเดชเพื่อประเทศชาติและประชาชนต้องสร้างสันติสุขศรีวิไลแห่งไทยประเทศให้บังเกิดให้จงได้เป็นสงครามครั้งสุดท้ายของอสุรินทราหูหลัง สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไป ปฐมบทแห่งอำนาจและฤทธิเดชจะประกาศก้องไปทั่วท้องแผ่นดินยิ่งใหญ่อลังการมหัศจรรย์เกินคาดตาดูดาวเท้าติดดิน เมื่อมีการเคลื่อนไหวของ ดาวดวงใหญ่แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ขนาดนี้เนี่ยนะครับ นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีจึงเดินทางไปเป็นประธานในพิธีสวดนพเคราะห์ที่วัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับเพื่อเป็นมิ่งขวัญมงคลชัยให้แก่คนไทยทั้งประเทศใครไม่มาเนี่ยถือว่าพลาดโอกาสสำคัญแห่งชีวิตเลยทีเดียวนะครับ